สาวบ้านนา ผู้มีหัวใจรักในงานศิลป์ สืบสานวัฒนธรรมหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร และนี่คือบอสผู้นำทีมงานคุณแป้ณัฐจินดา
จากคันแทนาขึ้นมาอยู่บนเวทีเป็นดาวยังสมศักดิ์ศรีด้วยความดีบวกหัวใจมัน สร้างมรดก ตกทอดมาฮอดลูกหลานให้สืบไว้เป็นตำนานของนักสู้ผู้มาจากดิน นี่คือเรื่องเล่าที่เอามาจากความจริง ชีวิตของลูกผู้หญิงที่ต่อสู้ไม่รู้วันสิ้น เจาะเลือดมาส่องก็มองเห็นแต่ศิลปิน เป็นดาวที่คอยโลกดิน เพราะรู้ดีว่ามาจากไหน เป็นดาวที่คอยโลกดิน เพราะรู้ดีว่า มาจากไหน เฮสลามานาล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 า ลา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  เกิดมาเป็นคนเต้นกินรำกินตัวทุกทิศไปมาเหนือจดใต้เรื่องการแสดงแข่งประชันและเงินรางวัลและมันก็มากมายท่วงทีลีลาคารมปากบทบูบทรักก็ไม่แพ้ใคร ลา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  ทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์สะท้อนแสงทั้งแหวนสร้อยคอยแดงงามเฉิดฉายชอบวิ่งชอบเล่นและชอบดนตรีชอบอยู่บนเวทีมือถือไม้ชอบเสียงกลองตีปีบรรเลงร้องรำ เพลงกลางแสงไฟ ลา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 เวลาจะเล่นก็จะลามานาตลาจะเลิกก็หาแค่วันนาธนาตะดนตรี คือกวีชั้นครูให้ถูกใจคนดูให้อยู่เพื่อเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในหัวใจแฟนแฟน จากลูกชาวนาใจเปื้อนน้ำตาด้วยคำยามหมิ่นแค่เพียงเศษดินถูกตัดสินด้วยคำเหยียดหยามบางครั้งก็ท้อ กับหลายถ้อยคำที่คอยตอกย้ำซ้ำๆอยู่ทุกวัน เป็นแรงผลักดันก้าวไปถึงฝันด้วยกำลังใจถูกเจียระไนด้วยพลังใจที่คงงาน จากดินสู่ดาวส่องแสงสกาวอยู่บนวิมานเป็นดาวประดับวงการ ดวงในหัวใจแฟน เพชรก็คือเพชรทุกความสำเร็จคือความภูมิใจจรัสแสงสดใสในนามของศิลปินจากสาวบ้านนา ก้าวมาจากดินเป็นศิลปินโบยบินในยามราตรี เป็นศิลปินโบยบินอยู่บน เวที แฟนเสียงอีสานสวัสดีค่ะ เพชรโตคือเพชรทุกความสำเร็จคือความภูมิใจจรัสแสงสดใสในนามของศิลปินจากสาวบ้านนาก้าวมาจากดินเป็นศิลปินโบยบินในยามราตรี เป็นศิลปินโบยบินอยู่บน เว ที ไม่เคยยอมแพ้แม้ใจอ่อนแอเมื่อพบทางตันหวังว่าสวรรค์คงเปิดทางให้ดาวดวงนี้ได้จรัสแสงอยู่บนเวทีส่งดาวดวงนี้สู่ฝันอันงดงา ส่งดาวดวงนี้สู่ฝันอันงดงาม เพชรบอกกับเพชรทุกความสำเร็จหรือความภูมิใจจระแสงสดใสในนามของศิลปินจากสาวบ้านนาก้าวมาจากดินเป็นศิลปินโบยบินในยามราตรีเป็นศิลปินโบยบิน อยู่บน เวที สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะ ขอบคุณกำลังแรงใจที่มอบให้กับหมู่เฮาทีมงานเสียงอีสานนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บอกว่าจังไดฮือ thank you <laughs> ขอบคุณนะคะมื้อนี้ค่ะเป็นโอกาสพิเศษนะคะ ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุขคนนะคะ เดินทางมาให้กำลังแรงใจค่ะ กับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลรอบสองนะคะ หลังจากที่เฮา หยุดพักไปโดนเติบนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีนะคะ โอกาสพิเศษที่เฮาได้กลับมาพ้อกันนะคะ ได้กลับมาพบพ่อพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจากกรุงเทพกะหลายนะคะมื้อนี้มาให้กำลังใจหมู่เฮาทีมงานเสียงอีสานในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณการแอนวานหมอลำแลนดิ้งนะคะมื้อนี้สนับสนุนทีมงานเสียงอีสานอย่างเป็นทางการนะคะ จบลงไปค่ะเป็นหนึ่งสีสันหนึ่งงานโชว์ค่ะบอกเราเรื่องเล่า story ชีวิตของผู้มาจากดินสู่ดาวจรัสแสงนะคะ สายเลือดศิลปินทายาทรุ่นสืบสานตำนานนกน้องแป้งเสียงอีสานมาขอความหักความเมตตาจากพี่จากน้องเบิร์ดสุผู้สุคนนะคะ สืบสานต่อจากคุณแม่นกน้อยอุไรพรจังใดกะฝากให้พ่อแม่พี่น้องซอยเบิงซอยแง่งซอยอยู่ซอยดัน กอดเอาทีมงานเสียงอีสานในเด้อจังใดกะอย่าถิ่มอย่าปาลูกหลานทีมงานเสียงอีสานเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็มื้อนี้มีไลฟ์สดนำนะคะ ในกลุ่มปิดกะสวัสดี เอฟ ซี ทั้งไลฟ์สดนำแน่กันแล้วกันค่ะ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่มอบให้กับหมู่เฮาลูกหลานทีมงานเสียงอีสานในค่ำคืนนี้นะคะ
เปลี่ยนแปลงตลอด
ค่ะ
ผลงานเปลี่ยนแปลงตลอด
มื้อนี้มีโชว์พิเศษโชว์ใหม่ๆมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องพร้อมนะคะ
ครับ พออิตาลีเปลี่ยนหลายกว่ามู
เป็นอย่างละตา
เปลี่ยนหลายกว่ามูบ่คือมู
เป็นอย่างเปลี่ยนหมองใด
ผมขาว
เออ มาตกมาปีนี้เราเป็นขาวขาวเนาะ
อาบน้ำดูก็ได้ขาว
โอ้ผมนี่ละขาว บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อันมาดีเขาเปลี่ยนแปลงมาแล้วบัดนี้เขาจะเพิ่มยังไง
หา
ที่เพิ่มยังเพิ่มเพิ่มนักร้อง
โอ
เพิ่มนักแส้ดง
ยกะรับสมัครอยู่ได้พ่อผู้ใดมีความสามารถ
เออ
มักร้องมักล่ำมักเต้นมาสมัครได้เลย
ให้เว้าน้ำแน่ ในฐานะเมียเก่าน้องก็คิดที่เอาแย่งเจ้าจากเขานั่นล่ะ ก็หูความอยู่แนวใจอายถึกหลอกแต่